อ่าก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Afterlife Channel นะ ก็อยู่ในวิดีโอดันแรง อี พี ที่ สามสิบสอง กันแล้วนะ หลังจาก อี พี ที่แล้วที่ผมทำไป หนึ่ง ชั่วโมงเนาะก็เป็นวิดีโอทดแทนเนาะหลังจากที่ผมไม่ได้ทำมานานนะอ่าวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นแรงต่อจากวิดีโอที่แล้วเลยนะ ก็ต่อจาก อี พี สามสิบเอ็ด เลยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราเริ่มที่หน้ากากนะครับ หน้ากาก สอง ดาวอ่าดูซิว่าวันนี้เราจะได้ไปสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมโอเคก็วันนี้ผมมีอัปเดตนะผมได้รุ่นหนึ่งมาด้วยนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งผีนะพอดีกิจกรรมมันกลับมาผมก็เลยสุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อืม อันนี้ก็ได้มาแล้วก็ต้องเอาไปเล่นหน่อยนะครับผมโอเค นี่มีรุ่นหนึ่งโอ้ยมีตัวเช่าเต็มเลยนะเดี๋ยวรุ่นหนึ่งแล้วก็เอาซาสึเกะแล้วก็คาระละกันนะครับโอเค อ่ารุ่นหนึ่งก็จะขอเป็นล้างแล้วเอ้ยซาสึเกะขอเป็นล้างเนาะแล้วก็เอาตัวนี้ออกแล้วก็ขอเป็นแบบนี้นะครับอ่าส่วนตรงนี้ส่วนตรงนี้ส่วนตรงนี้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันไป อึ๊บอ่า โอ้โหเราก็เจอรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะก็มันมีกิจกรรมอะไรนะคลาสเอสตัวเก่าๆนะครับผมมาให้สุ่มผมก็เลยจัดไปนะครับพอดีรุ่นหนึ่งผมมีอยู่หกสิบกว่าเศษด้วยก็เลยขอเอาหน่อยแล้วกันนะไปะชึบชึบชึบ ชึบ อ่าเรียบร้อยนี่เจอหลบ ชึบ ชึบ อืม อืมขอคืนนะครับ บึ้ม อืมนี่แน่เมื่อกี้ผมใช้สมาธิอยู่นะทุกคน โอ้โหไม่ทันนะครับผมเมื่อกี้ผมกะจะไอ้นี่มันนะครับ นี่นะ บึ้มนะครับรุ่นหนึ่งสู้กับรุ่นหนึ่งเหรอฮะ ฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่ะก็ต่อไปนะเราก็เจอกับไลคาเงะนะครับไลคาเงะเขามีจักระสามหลอด ซึ่งจักระเขายังไม่เต็ม แต่ว่าไลคาเงะเนี่ยเราสะท้อนได้ค่อนข้างง่ายนะถ้าเขาไม่จับเรานะเออเขามี skill จับนะครับต้องระวังให้ดี อืมเพิ่มจักระไหม ซุป โอ้โหก็จับเราเว้ย ซุปอืม อืม โอ้โหเรียบร้อยเลยครับอย่างนี้อย่างน้อยเขาก็เสียสารเชิญนะครับผมอืมไม่เป็นไร โอ้โหเอาเราตายเลยวะ <laughs> แม่คือเขาจะเอาเราให้ตายอย่างเดียวเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะพอถึงรอบหน้าเขาจะมีจักระแค่หลอดเดียวถ้าเขาใช้ อ่า skill ไม่โดนผมเขาก็ไม่มีเกาะสายฟ้าเล่นกับซาสึเกะผมนะถึงมียังไงผมก็มีล้างอยู่ดีนะครับก็อันนี้ก็คิดว่าไม่ใช่ปัญหานะเดี๋ยวเราจะเข้าไปก่อนเลยแล้วกัน อืม โอเค โอเค อืม อือฮึ อืม นี่แน่ คือชึบ นี่นะ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็แต่ครั้งนี้ก็สู้ไม่ค่อย ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะสำหรับตัวผมเนาะ แต่ตัวมันเกรียนจริงๆนะผมบอกเลย ตัวมันเกรียนมากนะ ต่อมาเราก็เจอจิระยะเขาไม่มีสารเชิญแล้ว อือฮึ อือฮึ ให้เขาไปก่อนนะ นี่นะ ซุปเอ้ยซุปอ่าโอเค ซุป เอ้ยซุป อ่าทันเปล่าทันเปล่าทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าซุปอืม นี่แน่ นี่นะบึ้ม โอเค อ่ะเขาจะทำอะไรต่อดูก่อนดูก่อน ซุปอ่าฮะนี่แหละ <laughs> ผมรู้ทันนะผมรู้ทัน คือมันมีอยู่อย่างเดียวแหละที่วิ่งมาแบบเมื่อกี้นะครับ อืม นี่นะโอเค bye bye นะครับก็ถือว่าเปิดตัวรอบแรกได้ดีนะครับผมก็ชนะไปหนึ่งรอบนะครับวันนี้เราดูซิว่าถ้าจบ อี พี นี้เราจะขึ้นถึงยศเท่าไหร่นะครับ อืมไปกันต่อเลยเมื่อกี้เราเล่นอ่าซาสึเกะกับ ตัวรุ่นหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวบ้างนะพอดีผมมีตัวเช่ามาเยอะเลยนะเต็มเลยนะครับ พอดีหลังจากที่ไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้วมันมีกิจกรรมกลับมาเล่นนะเราก็จะมีตัว ละครเช่าเยอะค่อนข้างเยอะนะเออต่อไปผมเอาตัวอะไรดีตัวอะไรดี อืมโทบิแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นมินาโตะเนาะ เออมินาโตะรอบนี้ไม่เอาไปเล่นดีกว่า อืม ขอเป็นขอเป็น อ่าขอเป็นขอเป็นอะไรดีทุกคน โอเคเอาเป็นอิทาจิตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไฟฟ้าช็อตไป นะ อืมโหเราเจอกับ มันเอาเพนไปไว้ตัวสุดท้ายวะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่า เราก็กำจัดพวกตัวแรกๆไปให้ได้ก่อน ผมกะว่ามันจะเอาล้างมาไว้ตัวเอ้ยมันจะเอาตัวแข็งไว้ตัวแรกกันไงผมก็เลยเอาล้างมานะไม่เป็นไร เอ้า เอ้า โอ้ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ มันมีกระทืบดินอีกครั้งหนึ่งเหรอ ผมนี่ไม่รู้นั่นน่ะ บึ้ม โอ้โห ไอ้ไอ้ skill พายุนี่มันน่ารำคาญตั้งแต่ไอ้ อี พี ที่แล้วนะที่มันเล่นเนี่ย โอเคไม่เป็นไร บึ้ม อือหือ มันเล่นเป็นด้วยนะตัวเนี้ย อย่าประมาทนะทีหลังนะ อย่าประมาทเขาเด็ดขาดนะครับ เมื่อกี้โทบีผมไม่ได้เล่นเลย อืม โอ้โห มันเกรียนตรงนี้มันไกลแล้วมันแบบ พุ่งกลับมาได้ด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไร อืม รู้สึก บู อืมอืม โอ้โห มันยังมาโดนผมอีก แย่แล้วแบบนี้ ไอโอโนกินี่มันก็เกรียนเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันไม่ได้เกรียนเท่าไหร่หรอก ผมเบื่อไอ้ skill พายุมันนะครับ ไอ้ skill พายุเนี่ย ที่มันพัดผมไปอะ บึ้ม อ่าฮะ เนี่ยมันไกลด้วย โอเค ไม่เป็นไร อ่ะรอบนี้กาละเรานะ เราต้องทำให้ได้นะครับ เสียงตัวใครชิ รู้สึก อืม รู้สึก เอ้า อะไรอีกอ่ะ ที่ผมไม่เข้าใจเลย รู้สึก อืม บึ้ม เรียบร้อยนะครับ เออ เมื่อกี้ผมไม่เข้าใจเลยว่าผมพลาดได้ไงนะครับ ต่อมาก็เป็นรุ่นหนึ่งนะ รุ่นหนึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสู้ลำบากอยู่นะ เขายังไม่เสียสารเชิญนะทุกคนนะ อืม อือฮึ โอ้โห ผมมันเดาผมถูกทางอีกนะเมื่อกี้เนี่ย ผมก็จะวิ่งมาหนีมาตรงนี้ละนะครับ บึ้ม เอื้อ เรียบร้อยเลยนะครับ ให้ผมไปพลาดสองตัวแรกนะ อันนี้ก็คือว่า โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าความผิดพลาดของเราเนาะ มา เราขอสู้กับเขาอีกรอบนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ เมื่อกี้เราเพิ่มมาสองแต้มเองนะ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ จริงๆ อยากซื้อเศษสเกตมากเลย โอเค สองตัวนี้ไม่เอา อ่า เอาเป็น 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 อ่า ระดับนี้ผมว่าน่าจะต้องเอาทีมตึงๆไปบ้างแล้วล่ะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเล่นเป็นตัวทีมเมนของเราเลยแล้วกันนะครับ อืม โอเค ไป รอบนี้ก็จะเล่นไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวขอเป็นทีมเมนเลยแล้วกัน อาจจะเล่นหลากหลายตัวละครเหมือนก่อนๆไม่ได้แล้ว เพราะว่าฝีมือผมก็ตกไปเยอะนะครับ เพราะคนเก่งๆเก่งขึ้นเยอะมากนะ เดี๋ยวนี้ คนเก่งเยอะมาก อืม อืม โอ้โห อือหือ โดนโอโรเล่นไปหนักเลย รอบนี้ เออ ฮู้ เรือล้าง เซียนเก่าด้วยเนี่ย เขาเล่นเก่งอยู่นะ โอเค เราเข้าสู่โหมดปกติแล้ว เดี๋ยวขอเงียบก่อนนะทุกคนเนาะ อือหือ น่ารำคาญมากเลย อือหือ เออ มันเล่นงูนะครับ เฮ้ย ทำไมอ่ะ เออ โอ้โห ผมนี้แบบ บือมากเลยนะครับ ต่อยก็ต่อยผิดทาง อ้าว เรียบร้อยแล้ว แบบนี้นะ บึ้ม อือหือ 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 โอเค กดเพิ่มจักระไว้ก่อนนะครับ โอเค อย่างนั้นก็ได้จักระมานะ ถือว่าไม่เสียจักระไม่เสีย skill เสริมโดยเปล่าประโยชน์สองนี้ก็เป็นมินาโตะนะครับ เราก็เล่นค่อนข้างใหญ่แหละ skill ล้างเราไม่มีแล้วอ่ะ เราใช้กับซาสึเกะไปหมดแล้วนะครับ จริงๆผมน่าจะเอา skill ล้างไว้ตัวสองนะ อืม อือฮึ อือฮึ โอเคตอนนี้เราก็รอจับนะ โอเค เรียบร้อย ก็ต่อไปก็จะเป็นนารูโตะนะครับ ซึ่งนารูโตะเนี่ยเขาเอาเพิ่มสกามาเหมือนเรา แล้วก็ skill ulti เขาเมื่อเปิดโหมดเซียนเนี่ยเขาจะไปแอร์ล้างสถานะได้นะ เราต้องเข้าไปก่อนเขาเล่นนะครับ โอ้โห ผมกด N ไม่ทันอ่ะ กดไอ้ skill ที่มันจะ warp พุ่งไปไม่ทันนะ อืม ตั้งแต่รอบแรกแล้วผมกด skill แล้วแบบโดนมันก่อน ออกไม่ทัน เสียดายมากเลย อืม อือหือ เล่นไม่ทันเขาอะ อ่ะ อ่ะ โอ้โห ยังมาถึงอีกเหรอ โอ้โห ไม่เข้าใจมันมาถึงได้ไงอ่ะเมื่อกี้ อ๋อผมพลาดตั้งแต่หลายครั้งนี้เลยอ่ะเมื่อกี้ เสียดายมากเลยหลายครั้งนี้จริงๆผมไม่ควรพลาดด้วยซ้ำนะผมเดินไปขนาดนั้นแล้วผมกด skill แล้วมันไม่ออกอ่ะ อืมเอ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมเราถึงแพ้ขนาดนี้นะครับเอาใหม่เอาใหม่ จริงๆไม่ใช่ว่าเราเล่นไม่ดีนะผมทำดีที่สุดแล้วนะแต่เราก็ยังแพ้อยู่ ครับเมื่อกี้แพ้จังหวะเขานะครับแพ้จังหวะเขา อืมโอเค เอาทีมนี้แหละนะครับผมคิดว่าผมเล่นได้ดีนะทีมนี้ จริงๆผมไม่ค่อยชอบเล่นพวกตัวคลาส S ด้วยชอบเล่นแต่พวกคลาส A เนี่ยแหละนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ อย่างนี้ถ้าทีมเอารุ่นหนึ่งไปนะน่าจะโอเคมันก็ง่ายแหละแต่ผมชอบเป็นตัวพวกคลาส A แบบนี้มากกว่า มันก็อยู่แต่ความชอบของแต่ละคนนะเนาะ เอ้าทำไมช้าจัง เรารีบเล่นนะเพื่อน โอเคเอาโอโลมาเอ้ทำไมเดี๋ยวนี้มีคนมีโอโลเยอะจังนะครับ มันเอา มัน buff หรือมัน nerf หรือมันปรับอะไรมาเหรอคนเล่นเยอะมากเลยโอโลเนี่ย อืมอืม โอ้ยว่าแล้วเชียว นี่ผมไม่น่ากระโดดเลย อ๋อฮะโดนเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ อือฮึ ซึบไปดิ อ่าฮะ โอ้โห คำนวณแล้วว่าไม่น่าพลาด เมื่อกี้ พลาดได้ไงอ่ะ ไม่ทันได้ไงอ่ะ เฮ้ยผมคำนวณแล้วนะ ผมว่าทันอ่ะ เมื่อกี้ยังไงก็ทันอ่ะ ไม่ไม่น่าเลย โหเสียแล้วเนี่ย หลายรอบแล้ว โอเค ให้เขาไป โอ้ยยังโดนอีก ไม่ปกติแล้วผมเนี่ย เป็นอะไรครับ เป็นอะไร <laughs> คือไม่ปกติมากเลย อืม ตายไปซะ นะฮะ เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นคาคาชิ คาคาชิก็มากับไอ้นี่เหรอ มากับเพิ่มจักระเหมือนเราเนี่ยแหละ ต้องเล่นระวังนะ โอ้โห หืม อื้อหือ ไกลมาก เฮ้ย เมื่อกี้มัน โอ้ย อะไรอ่ะ มันดูโดนด้วยเหรอ มันควรจะไม่ถึงป่ะเมื่อกี้ โห ไม่ถึงอ่ะ เราต้องสวนอ่ะ ไม่งั้นเราไม่รอดนะครับ อือฮึ โอเค เขาตัวแข็งมาคราวนี้ เขาสั่นเชิญหมดแล้วเรายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะ อาจจะได้เปรียบนิดหน่อยแล้วกันนะครับจักระเขาไม่มีด้วย อ่าฮะโอเค skill หมดละ อย่างนี้ก็สบายแล้วล่ะ อือฮึ โอเคสวยนะครับยังไงก็น่าจะตายแหละนะ บึ้ม เรียบร้อยนะ ถือว่าผมพลาดเล่นพลาดบ่อยค่อนข้างบ่อยนะครับวันนี้ นะก็ไม่เป็นไรนะครับก็คนเราก็อาจจะมีช่วงที่มันพลาดกันได้นะทุกคนผมก็ไม่ได้ใช่ว่าจะแบบเก่งตลอดอะไรขนาดนั้นนะ โอเค ไปไปกันต่ออู้เขาชนะติดต่อกันสิบรอบเลยเหรอ เมื่อกี้ ผมว่าผมน่าจะเปลี่ยนซาสึเกะผมยังเล่นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะถ้าถ้าเราลองเอารุ่นหนึ่งไปนะถ้านาโตะหลุดเราก็นาโตะนาโตะไปนะแต่ถ้ารุ่นหนึ่งหลุดเราก็น่าจะเล่นรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะทุกคนอาจจะอยากเห็นด้วย อืม มาแล้ว ไอ้ทำไมเขาชอบแบบกดช้ามันเสียเวลานะเนี่ย ผมก็นั่งรอ โอ้โหเมื่อกี้เสียงเพลงนะครับโทษที โอ้ยอาจารย์ไกล อาจารย์ไกลนาโตะนางาโตะไม่นางาโตะผมยังไม่ได้ทำคลิปหรือว่ายังไม่ได้ลองเล่นเลยผมสุ่มแล้วนะผมได้สามสิบห้าเศษนะตัวหลักแต่ว่านารูโตะเกิดแต่นางาโตะไม่เกิดนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร อ่า ตอนนี้แหละ อืม ชุบ อือฮึ โอเค อือฮึ โอเค โอเค สวยนะครับ ถือว่านารูโตะเราก็โอเค ค่อนข้างถือว่าใช้ได้นะ <laughs> ผมก็ชมตัวเองไปงั้นแหละทุกคน อือหือ พลาดเลย เราพลาดตีพลาดนะ เดินไปผิด เดินไปผิดเลนนะครับเมื่อกี้ โอเค โอเค ซุบ อ๋อฮะ เมื่อกี้ผมพลาดเองแหละนะครับ ผมตีพลาดนะ <laughs> เห็นไหมผมพลาดบ่อยมากเลยทุกคนนะ ถ้าที่เห็นนะ คือพลาดบ่อยจริงๆนะครับ แบบไม่ได้ล้อเล่นเลย อืม อันนี้นางาโตะนะ นางาโตะเราต้องแบบ ก็ค่อนข้างระวังแต่ว่ามีตัวแข็งเราก็ไม่เท่าไหร่หรอก รู้สึก อืม เนี่ย ผมพลาดอีกแล้ว เฮ้ย มันแบบกระตุกไปตีอีกฝั่งหนึ่งอะ คือผมเดินแล้วแบบเน็ตมันกระตุกปุ๊บไปอยู่อีกเลนหนึ่งผมก็งงว่าเป็นเพราะอะไร ผมได้ตีพลาดบ่อยเลยนะครับเมื่อกี้ จริงๆมันไม่ควรพลาดด้วยซ้ำนะจังหวะแบบนี้ อืมอืม ผมละปวดหัวจริงๆ อืม อืม เรียบร้อยนะครับผม บุยบุย บึ้ม อ่าฮะ เรียบร้อย ตาย นะ บอกแล้วอย่าให้ อย่าให้โมโหนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยนะ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ นาทีแล้ว เร็วจังนะ เร็วมากเลย เราขึ้นหน้ากาก สาม ดาวได้นะครับ เราก็อาจจะพักไว้ที่วิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ เพราะก็เดี๋ยวมันจะเกิน ยี่สิบ นาที บาง บางวิดีโอมีคนแซวนะ อันนี้ไม่ใช่ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ มันเป็นชั่วโมงแล้วนะ ในคอนเทนต์ดันแรง ยี่สิบ นาทีเนี่ย <laughs> จริงๆมันก็อาจจะมีเลยไปบ้างนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ชุดนี้ก็ขอจัดหน่อยแล้วกัน อือหือ ทีมเดียวกันเลยปะเนี่ย อ่า ไม่ใช่นะครับ ของเขาเป็นนารูโตะตัวแข็ง ชิซุยเป็นล้างนะครับ ส่วนมาลาก็เป็น เอส คิว เนี่ย น่ารำคาญนะ ผมว่าไม่ค่อยชอบใช้ skill ใหม่ๆเลย ผมชอบใช้ skill เก่าๆอะไรประมาณนี้ เออ พวกล้างพวกนี้ skill เกรียนๆผมไม่ค่อยเอาไปใช้นะ คือมันเป็นโรคผม มันเป็นที่ตัวผมนะ มันผมเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห อ่ะ ปล่อยเขาไป อือ อืม กระตุกอีกแล้ว บึ้ม อ๋อ สารเชิญเขาเสียไปสองตัวก็ให้เขาเถอะนะครับ เอื้อ บึ้ม เรียบร้อยนะ ให้เขาเถอะนะ <laughs> ถ้าเขาจะเล่นแบบขนาดนั้นนะครับ อืม นะฮะ มาดิ คราวนี้เราต้องวัดเชิงนารูโตะเรากับนารูโตะเขาแหละ ไปซุป อือ อ่า โอเค สารเชิญเขาหมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลย หมดทุกตัวเลยนะครับ คราวนี้ อือฮึ ซีซุยมีล้างนะครับ อ่า อ่าฮะ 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 อือฮึ อือฮึ บึ้ม เรียบร้อยนะครับ บ๊ายบาย ต่อไปก็เป็นมาดาระสินะ มาดาระนะครับ เราจะเพียงแค่เราหลบ skill หนึ่งเขาได้ ผมผมรับรองว่าจบแน่นอน ทุกอย่างจบเลยนะครับ พ่นไฟเขาไม่ได้ไกลเหมือนแต่ก่อนแล้วไง โอ้โห นั่นไง อือฮึ อ่าฮะ เรียบร้อย อ๋อ โอเค บึ้ม โอเค bye bye นะครับผม อ่า โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ แต่ว่ามันเดี๋ยวมันจะเกิน ยี่สิบ นาทีนะ เดี๋ยวผมโดนแซวอีก โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัพวิดีโอเรื่อยๆนะ ช่วงนี้ผมก็เริ่มกลับมามีเวลาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะหาเวลามา stream ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะ อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบดัน rank ยี่สิบ นาที อี พี สามสิบสอง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้า ถ้าผม อ่า ถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ๆของผมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่อง Afterlife Channel ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย